ตำนานภพชาติเวรของดวงดาว เกี่ยวกับความสัมพันธ์กัน บ่งบอกถึงความเป็นมิตรและศัตรูในโหราศาสตร์ ภพชาติเวรที่ 4 เรื่องเศรษฐีกับคนเข็ญใจ ชาติเวรนี้ พระราหูเกิดเป็นเศรษฐี พระจันทร์เกิดเป็นหญิงสาวยากจน พระเสาร์เกิดเป็นพ่อค้า พระพุธเกิดเป็นสุนัข หญิงสาวไปขอกู้เงินจากเศรษฐี
ได้โปรดเถิดเจ้าค่ะ เศรษฐีท่านผู้ใจดี ข้าลำบากยากจนเหลือเกิน ขอท่านเมตตาช่วยข้าเถิดเจ้าค่ะ
เอาไปเถิด เงินนี้อาจช่วยเจ้าได้ในยามยาก แต่อย่าลืมคืนด้วยล่ะ
ครั้นต่อมาหญิงสาวยังหาเงินใช้หนี้ไม่ได้ เมื่อถูกทวงถามบ่อยเข้า จึงหลบหนีไปซ่อนอาศัยอยู่ที่อื่นที่ห่างไกล เศรษฐีโกรธมาก
นางผู้นี้กล้าละทิ้งหนี้ของข้าเช่นนั้นหรือ หากเจอเมื่อใดอย่าหวังจะได้อยู่อย่างสงบ
ต่อมาพ่อค้าเพื่อนของเศรษฐีได้เดินทางไปค้าขายตามที่ต่างๆ ได้ไปพบตัวหญิงสาวและก็รู้ที่อยู่ของนาง
นั่นนางไม่ใช่หรือ ใช่แล้ว หญิงสาวที่กู้เงินจากเศรษฐี นางมาอยู่ที่นี่เอง
พ่อค้าจึงได้กลับไปบอกเศรษฐี แล้วก็พากันเดินทางจะไปจับตัวหญิงสาวมาเป็นทาสในเรือนตน เมื่อพบกับหญิงสาวแล้ว เศรษฐีก็ได้ทำการยื้อยุดฉุดกระชากหญิงสาว ยกมือกำลังจะทำร้าย
อย่าทำข้าเลยเจ้าค่ะ ข้ายอมคืนทุกอย่างแล้ว
เจ้ากล้าหลอกข้าแล้วคิดว่าจะหนีรอดอย่างนั้นหรือ
ให้เจ้าได้รู้ซะบ้างว่าเล่นกับเศรษฐีแล้วจบไม่สวย
สุนัขตัวหนึ่งที่อยู่ตรงนั้น ทนเห็นความโหดร้ายไม่ได้ จึงคำรามใส่เศรษฐี และกระโดดกัดเศรษฐีอย่างดุเดือด เศรษฐีทนเจ็บไม่ไหว จึงยอมปล่อยมือจากหญิงสาว และวิ่งหนีกันเอาตัวรอด
โอ้ย ปล่อยข้า ไอหมาบ้า
หนีเถอะท่าน เราไม่ควรอยู่ที่นี่แล้ว ข้าไม่เพียงไม่ได้เงินคืน
ยังโดนหมานั่นกัดจนเป็นแผล ข้าจะไม่ยอมจบเรื่องนี้ง่ายๆ
นางผู้หญิงนั่นกับหมานั่นมันต้องชดใช้
ตำนานภพชาติเวรของดวงดาวเกี่ยวกับความสัมพันธ์กัน ระหว่างดาวพระเคราะห์ว่าเป็นดาวคู่มิตรหรือดาวคู่ศัตรู ดังนี้ดาวคู่มิตรจะมีจันทร์กับพุธ
เสาร์กับราหู ส่วนดาวคู่ศัตรูจะมีพุธกับราหู จันทร์กับเสาร์จันทร์กับราหู และคู่นี้ยังเป็นคู่สมพลด้วย รอพบกับชาติเวรต่อไปเร็วๆนี้ค่ะ บ๊ายบาย